กูเด่นทำอะไรอ่ะ
ฮะเก็บมะม่วงไงเอาไปยำมานี่ตามมา
ทำอะไร โอเคครับ
นี่ดูดูราก
นี่นี่ อุ้ยนั่นไงเดี๋ยวโหยจับไม่ อื้อได้มาเรียบร้อย มาอีกอันนะครับมาอีกอันมาอีกอัน
นี่ตามมาตาม
นี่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 
นี่ เมื่อกี้นี่เราได้มะม่วงเขียวเสวยแล้วเรามาเอามะม่วงน้ำดอกไม้มันก็จะได้แบบมีลูกอมเปรี้ยวกันหน่อยได้แล้วสามลูกเดี๋ยวไปยำกันไป
มาดิ ไปไปกัน
โอเคตอนนี้เรามาล้างทำความสะอาดกันก่อนไปปึ๊บ ครับ โอเคเดี๋ยวเราปอกเปลือกกันก่อนครับ อันนี้เป็นมะม่วง ที่เก็บมาจากโรงเรียนเลยนะสดๆจากต้น อือหือ
แต่ครับ
น้ำลายไหล
เบียร์นะครับ
โอเค
สองสาม
สักสิบวิ ตอนนี้เรากำลัง
โอเคสิบครบพอดีครู
เอ๊นี่เรากำลังหั่น
โอเค
ไงอือหือ โอเค อ่าเดี๋ยวเรามาปรุงรสกัน เริ่มด้วย พริกผง นี่เลย ใส่เข้าไป หนึ่งช้อน สองช้อน ตามด้วย อันนี้เป็นน้ำตาลโอเค ฟึบ หนึ่งช้อน สองช้อน
นี่
ตามด้วยผงชูรส
โอ้ชิโร
ผงนัวผงนัวใส่เข้าไปสัก
ตัวตึงของเรานะครับ
อ่าตัวตึงของเรา ช้อนนิดๆโอเค แล้วก็ สุดท้ายด้วยน้ำปลา น้ำลายไหลขนาดเด็กยืนดูก็น้ำลายไหล หิวแล้วเนี่ยปึ๊บใส่ลงไป
นี่ครับ
อือหื อ
โอ้ยำยำ
นี่เป็นไง ยำมะม่วง สดสด อ่า เป็นไงขนาดคนยืนดูยังน้ำลายไหลเลยใช่ไหมเนี่ย หิวแล้วเนี่ยเด็กๆหิวแล้วครูก็หิวแล้ว อ่า อือหือดูสีสัน น่ากิน
สีสันสดใสสีสันสดใส
คุณนิวเขาไม่กินปลาร้านะเลยไม่ใส่ ปกติเราจะใส่ปลาร้านิดๆเพิ่มความอร่อยหอมกลมกล่อม เป็นไงนี่ อือหือ
ลองลองครู
เอาไปไงของร้องเหรอเห็นไหมเนี่ย
ครับ เห็นแล้วครับ
ชิมให้ดู เราอยากชิมโชว์ ลองตามมา
หนึ่งสองสาม
อือหือ
ห้ามกินน้ำนะครู
อร่อยมาเจอกัน
ใส่เองห้ามกินเอง
ต๊อบ
พอแล้วเลย